โบราณ ท่านกล่าวกันไว้ว่า แข่งเรือแข่งพาย ยังแข่งกันได้ แต่จะไปแข่งบุญแข่งวาสนานั้น มันแข่งกันไม่ได้ คนเรานั้น ไม่รู้เลยว่า ในอดีตชาติของพวกเรานั้น ว่าพวกเรานั้น เคยสร้างบุญกุศล เคยให้ทาน รักษาศีล เจริญจิตภาวนา มา บ้างหรือเปล่า เพราะกันแล้ว คนที่เขาเกิดมาสุขสบาย ไม่ลำบาก ทำกิจการงานสิ่งใด ก็สำเร็จ นั่นว่า แสดงว่า เขานั้น ได้สร้าง บุญเก่ามาดี เมื่อเขาสร้างบุญเก่ามาดี เมื่อเขาเกิดใหม่ในภพภูมินี้ บุญกุศล ที่เขาเคยสร้างเคยทำไว้ดีแล้ว จึงส่งผลให้เขานั้น เกิดมาอยู่ในตระกูลที่ร่ำรวย และเป็นสัมมาทิฏฐิ และมีปัญญา เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าพวกเรา กลัวเกิดมาลำบาก กลัวเกิดมาทุกข์ยาก ก็ขอให้พวกเรานั้น จงพยายาม ที่จะให้ทาน รักษาศีล เจริญจิตภาวนา คำว่ารักษาศีลนั้น บางคนยังไม่เข้าใจ ว่าศีลละคืออะไร ศีล แปลว่าศีละแปลว่าเว้น จากการกระทำผิด ทางกาย วาจาแล้วก็ใจ ถ้าเราย่นย่อ ให้พวกเราเข้าใจแล้ว ก็ขอให้พวกเรานั้น จงอย่าพยายามเบียดเบียน ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อย่าไปโลภไปรักอยากได้ของคนอื่น อย่าประพฤติผิดในกาม อย่าพูดจาโกหกมดเท็จ และอย่าดื่มของมึนเมา นี่เรียกว่าศีลห้า ถ้าเรานั้น ไม่สามารถ ที่จะรักศีลห้า ได้ครบทั้งห้าข้อ ก็ขอให้พวกเรานั้น จงเลือกเอาศีล ห้านั้น เราจะเลือกเอามารักษา เอามาปฏิบัติ กี่ข้อก็ได้ ดีกว่าเรานั้น เป็นคนทุศีล คำว่าคนทุศีลนั้น ก็แปลว่า คนที่ไม่มีศีลเอาเสียเลย แต่ถ้าเราพยายามจะรักษาสองข้อสามข้อ สุดแท้แต่ว่า เราจะเอาศีลนั้นเข้ามารักษาได้อย่างไร เพราะการรักษาศีล และเจริญจิตตภาวนานั้น เราไม่ต้องใช้เงินใช้ทองซื้อในเรื่องศีลในเรื่องเจริญจิตตภาวนา แค่เราต้องใช้กำลังใจ ต่อสู้กับกิเลสภายในใจของพวกเรา ถ้าเราสามารถต่อสู้ และชนะ กิเลสทั้งหลายทั้งปวง ได้แล้วนั้น นับว่าเราจะเป็นผู้มีธรรมะ และเป็นผู้ที่มีความสุขมากที่สุดในโลกคนหนึ่ง